มาดูเบ็ดนะครับ เช้าๆ ครับ วันนี้พามาดูเบ็ดนะครับ ตอนแรกนึกว่าปลาครับ ถูก ซูมไปดูครับ ตัวอะไรครับนั่น นี่ อะไรมาถูกอีกแล้ว เอาแล้ว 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 ไม่ใช่ปลานะครับ ตัวนี้ ดารา กินเบ็ดอีกแล้วครับ ใส่ให้ตัวที่จะกินก็ไม่กินครับ ปลาไม่ถูก มาโดนตัวนี้แทน โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว อุ้ย อุ้ย จระเข้ จระเข้ครับ จระเข้ มากินเบ็ดเฉยครับ น่าจะกินลูกเขียดครับ ใส่เอาไว้ครับ เดี๋ยวจะถอดออกก่อนนะครับ ถอดแล้วก็จะปล่อย โอ้ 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 เจ้าน่าชัง ถอดยังไงอะ จับเป็นได้ปะ เดี๋ยวผมจะถอดก่อนนะครับ ไป อย่ามากินอีกนะ โอ้ ใส่เบ็ดเอาปลา ไม่โดนปลาครับ